สวัสดีครับ รายการตำรับเก่าเล่าเรื่องวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเรื่องราวและชมวิถีชีวิตของชาวคลองมหาสวัสดิ์ ซึ่งคลองนี้เป็นคลองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้ขุดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2400 ถึง 2403 เพื่อเชื่อมระหว่างแม่น้ำนครชัยศรีและแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์อีกทั้งยังเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งอ้อยและน้ำตาลจากนครชัยศรีมาสู่โรงงานครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายก
สวัสดีครับอาจารย์มิว
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ชุมชนมหาสวัสดิ์นะคะ อยู่กับท่านนายกพริษฐ์ไทยนิยมค่ะ
ครับ
ท่านนายกคะ ท่านนายกช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชุมชนมหาสวัสดิ์ ให้เราทราบนิดหนึ่งนะคะ
ชุมชนมหาสวัสดิ์นะครับ ก็จะมี คลองสมัยรัชกาลที่ 4 ชุมชนของเราก็เกิดขึ้นมาในส่วนของมีคลองขึ้นมาก็จะมีพลเมืองมากขึ้น นะครับเนื่องจากรัชกาลที่ 4 ได้ท่านได้ทรงให้ขุดคลอง กว้างแค่ประมาณ 4 เมตร เพื่อเป็นคลองลัด จาก คลองบางกอกน้อย มาลัดมาเพื่อจะไปองค์พระปฐมเจดีย์ นะครับ
อ๋อ
ลัดมาถึงแม่น้ำท่าจีนของมณฑลของนครชัยศรี
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวหลายๆแห่งก็จะมีหนึ่งสารดิน
สารดินนะคะ
นะครับผลไม้รากไม้อะไรเหมือนกับสมัยก่อนแล้วก็มาขาย ในส่วนของนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางโอท็อปผลิตภัณฑ์ทางวิสาหกิจชุมชนของเราก็จะนำมาขายที่สารดินอีกที่หนึ่งก็คือนาบัวบ้านลุงแจ่มแล้วก็มีอีกที่หนึ่ง ที่พิพิธภัณฑ์
ค่ะ
เรือนมหาสวัสดิ์
และส่วนของตำรับอาหารไทยโบราณของชุมชนน่าจะต้องมีเยอะใช่ไหมคะหลากหลาย
ก
ตำรับที่สูญหายอะไรต่างๆใช่ไหมคะมี
็ ครับผม ก็มีเยอะครับก็จะมีหนึ่ง ขนมจีนน้ำพริก น้ำยาปลาช่อนซึ่งเดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่มีใคร
อ๋อ
ที่จะทำแล้วน้ำยาปลาช่อนมีแต่น้ำยาปลานิล
ค่ะ อ๋อเป็นน้ำยาปลาช่อนสมัยโบราณเลยที่ว่าเป็นคลองใช่ไหมคะ
<laughs> นะครับ ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วจะอร่อยมากกว่าน้ำยาปลานิลนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะมีขนมครกโบราณนะครับ
อ๋อ ค่ะ ที่ใช้หม้อหินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อาจจะมีแกงในส่วนของปลาสับนกมหาสวัสดิ์
อืม โอ้
ของเรานะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ ขนม ขนมสาย ขนมสายบัวแดง
อ๋อ
นะครับมหาสวัสดิ์ แล้วก็จะมีขนมอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ ขนม ลูกชุบแล้วก็จะมีอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลย ในตำบลมหาสวัสดิ์เราก็คือน้ำพริกลงเรือมหาสวัสดิ์คลองมหาสวัสดิ์
อ๋อต้องลงเรือมหาสวัสดิ์ต้องที่นี่เลยนะคะเป็นสูตรตำรับเด็ดของมหาสวัสดิ์เรา
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแต่ละตำรับจะเป็นยังไงบ้างนะคะท่านนายก
ครับผมครับ
ค่ะ
ปัจจุบันขนมจีนน้ำยายังเป็นอาหารจานเดียวที่นิยมรับประทานกันในทุกภาค และในแต่ละภูมิภาคจะมีความต่างกันของน้ำยา ซึ่งเป็นตัวชูโรงที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ประจำถิ่นนั้นๆ และในวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณอารีสวัสดิ์จู ครูภูมิปัญญาแห่งคลองมหาสวัสดิ์ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับ
น้ำยาน้ำพริก ตั้งแต่รุ่นแม่นะคะรุ่น ก็เขาก็เลี้ยงน้ำยาทำ น้ำยาเลี้ยงงานตามงานทุกงานทุกงานเนี่ยเขาเลี้ยงแล้วหนูก็เลย ต่อเนื่องสืบสานแม่มาเลยอ่ะ <laughs> ถ้าสูตรของที่นี่นะคะก็ทำแบบบ้านๆที่ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ
สำหรับเครื่องปรุงในการทำน้ำพริกก็จะมีวัตถุดิบตามนี้เลยครับ ส่วนวิธีการทำนั้นเริ่มจากการคั่วถั่วให้เหลืองและบดให้ละเอียดเจียวกระเทียมหอมแดงทอดพริกแห้งและนำไปพักไว้ จากนั้นต้มกะทิให้เดือด นอกจากนี้ยังต้องนำน้ำมะขามตั้งไฟให้เดือดเช่นเดียวกัน ที่สำคัญวัตถุดิบทุกอย่างเมื่อสุกแล้วให้นำมาผสมคนให้เข้ากัน รสชาติของน้ำพริกจะมีความหวานเปรี้ยวและเค็ม สำหรับวัตถุดิบในการทำน้ำยาปลาช่อนก็จะมีวัตถุดิบตามนี้เลยครับ วิธีการทำน้ำยานั้นจะนำหางกะทิผสมน้ำต้มปลาตั้งไฟให้เดือดจากนั้น ให้ผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้แตกมันแล้วจึงนำไปเทใส่หางกะทิ ใส่เนื้อปลาตามลงไปใส่กระชายโขลกละเอียดและปรุงรสตามชอบ จากนั้นจึงนำมาจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟด้วยผักนานาชนิดที่เป็นเครื่องเคียงครับ ครั้งหน้ารายการตำรับเก่าเล่าเรื่องจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาสูตรเด็ดเคล็ดลับของตำรับโบราณตำรับใดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตำรับอาหารไทยโบราณที่จะนำมาบอกเล่าต่อในตำรับเก่าเล่าเรื่องกันนะครับ